สวัสดีครับกับ ช่อง YouTube ของแม่ครูวิลาชินีนะครับวันนี้แม่ครูวิลาชินี จะพามาดูสวนป่าของแม่ครูเองนะครับ ซึ่งแม่ครูได้มาทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับแม่ครู ได้ขุดที่นาจำนวนห้าไร่นะครับ ทำเป็นสวนป่า เพื่อจะให้ลูกหลานสืบ เพื่อจะให้ลูกหลานได้มีป่าไม้ใช้กันนะครับนี่ครับ แม่ครูได้ขุดลอก กว้างประมาณสามเมตร ครึ่งนะครับ ลึกสี่เมตรนะครับสวนป่า ของแม่ครูวิลาชินีนะครับของแม่ครูเองนะครับ แม่ครูก็ได้ปลูกไม้พยุง ไม้ตะเคียน แล้วก็ไม้ประดู่นะครับ นะครับ ซึ่งวันนี้พ่อครูก็ได้พา มาเรียนรู้วิถีชีวิตของแม่ครูนะครับแม่ครู แม่ครูแกทำหลายอย่างนะครับ นะครับ จะเป็นสวนป่า นะครับ ไม้พยุงของแม่ครูเองนะครับมีทั้งพยุงไหหลำ พยุงไทย นะครับแม่ครูชอบ แม่ครูชอบต้นพยุงมากนะครับ นะครับ เนี่ยครับ ของแม่ครูก็ยังถึงหน้าแล้งพอดีนะครับต้นนี้อายุประมาณ สี่เดือนนะครับ สี่เดือน นี่นะครับ นี่คือสวนป่าของแม่ครู เหลือที่บ้านของแม่ครูนะครับ ส่วนที่บ้านของแม่ครูเป็นพะยุงไหหลำนะครับ แต่ที่นานี้เป็นพะยุงไทยนะครับ แม่ครูทำสวนป่า นะครับ แม่ครูทำเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนในที่ ชอบ ชีวิตอิสระนะครับนี่ครับ ในบ่อก็จะมีปลา มีปลานิล มีปลาตะเพียนนานาชนิดปลานะครับ มีกบ ครับแม่ครู แม่ครูแกทำมาให้กับลูกศิษย์ลูกหา ให้กับลูกศิษย์ลูกหาไว้ เพื่อมาเป็นพักผ่อนหย่อนใจ โครงการของท่านปีนี้ท่านว่าจะมาทำที่พักให้กับ ลูกศิษย์ สายานุศิษย์ทุกท่านที่มาจากต่างจังหวัดและก็ลูกเพจที่มาจากต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับ ท่านจะมาทำที่นี่ ให้เป็น ที่พักผ่อน ให้กับคนที่อยากมาเที่ยวหาแม่ครูนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ท่านก็ ถมที่ไว้เยอะเลยครับ เกือบหนึ่งไร่นะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อรอบ จะเป็นบ่อรอบเลยนะครับ ตรงนี้ เป็นที่ดินบ่อรอบ รอบที่ที่ แม่ครูจะทำที่ สำหรับรองรับแขกหรือว่า ลูกเพจที่จะมาเยี่ยมเยียนแม่ครูนะครับ